ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมา ผมจะมาสอนเล่นปาร์ตี้เกมที่เล่นง่ายนะครับ งี่เง่าปัญญาอ่อนมากนะครับ เล่นทีไรก็เล่นเหนื่อยกว่าจะจบได้นะครับ เกมนี้นะครับ The Muffin Time ก็เกมนี้เป็นเกมปาร์ตี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็แค่แจกการ์ดนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าการ์ดแต่ละใบหรือว่ามันมี action ที่ทำอะไรได้บ้างนะครับ
ก็นี่ก็เป็นกล่องของ Muffin Time นะครับ กล่องมันก็น่ารักมากนะ เปิดมามันก็จะมีการ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเอาการ์ดออกมาแล้ว ก็สมมุติว่าเราเล่นกัน สี่ คนนะครับ four players นะ แล้วก็ draw การ์ดนะครับ คนละ สาม ใบ ทีนี้ก็จะเริ่มเล่นนะครับ สมมุติว่าผมเป็นคนเริ่มเล่นก่อน ก็แล้วแต่นะว่าวงไหนนะครับ สมมุติว่าผมเป็นคนเริ่มเล่นก่อนปุ๊บ action ผมเนี่ยผมจะเลือกได้นะครับ ถ้าผมจะเลือกเล่น action card นะครับ ผมจะสามารถเลือกว่าผมจะจั่วหนึ่งใบ หรือว่าผมจะเล่นหนึ่งใบได้นะครับ แต่ตอนนี้ในมือผมเนี่ยเหมือนจะไม่มีการ์ด action เลย จะมีแต่ trap นะครับ ที่เป็นกับดักเนี่ย ผมอาจจะวางกับดักวางไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ ผมวาง trap ไปแล้วใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะจั่วหนึ่งใบนะครับ แล้วก็โอเค จบ turn นะครับ คนต่อไปก็เลือกต่อนะครับว่าเขาอะอยากจะเล่นการ์ด action หรือเปล่า สมมติว่าเขาเล่นการ์ด action ใช่ไหมครับ ก็ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็จบ turn เขานะครับ การ์ด action ก็จะมาอยู่ตรงนี้ คนต่อไปก็เล่นต่อนะครับว่าจะเล่นการ์ด action เล่นการ์ด action ปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็ต้องเล่นตามการ์ด action นั้นครับ วนไปเรื่อยๆครับ จนใครที่สามารถสะสมการ์ดบนมือเนี่ยได้ทั้งหมด สิบ ใบครับ พอ สิบ ใบปุ๊บเราก็จะพูดว่า Muffin Time นะครับ แล้วก็วนไปต่อคนนี้เขาต้องขัดขวางเราให้การ์ดเราเหลือน้อยกว่าหรือมากกว่า สิบ ใบนะครับ ถ้าเขาทำไม่สำเร็จเนี่ยคนต่อไปก็ต้องพยายาม คนต่อไปก็ต้องพยายาม แต่ถ้าเกิดว่าจบปุ๊บเรายังมี สิบ ใบอยู่แล้วเรา Muffin Time ไปแล้วใช่ไหม เราก็จะจบเกมนะครับ เป็น winner ครับ แล้วก็ชนะไปเลยนะครับในเกมนี้ ง่ายๆแค่นี้เองครับ อันนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับของ Action Card นะครับ อันนี้เป็นมินิเกมนะครับ เราก็จะเริ่มเกม Can't Breathe นะครับ ก็อาจจะทุกคนแบบพูดออกเสียงกันนะครับ แบบเอออะไรเงี้ย แล้วก็ดูว่าใครกั้นหายใจได้นานที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่านานที่สุดเราก็จะจั่วสามการ์ดได้นะครับ ก็เหมือนเราเล่นแล้วก็เสี่ยงหน่อยนะว่าเราจะจั่วเองได้หรือเปล่านะครับ การ์ดใบต่อไปนะครับ ถ้าคุณเล่นการ์ดใบนี้ใช่ไหม ก็เราก็ <laughs> อ่าเราจะถามใครก็ได้นะครับว่าโอเคฉันเลือกนาย เพราะฉะนั้นนายเนี่ยต้องบอกมาว่าชื่อเต็มๆของฉันเนี่ยคือชื่ออะไรนะครับ คุณจะชื่อ อ่าศักดาสุรเดชจะชื่ออะไรเงี้ยเพื่อนก็ต้องตอบให้ถูกนะครับ ถ้าตอบไม่ถูกเราก็จะสามารถขโมยการ์ดเขาได้สามใบครับ การ์ดใบนี้นะครับก็เป็นมินิเกมเหมือนกันก็ค่อนข้างจะทรมานเพื่อนนะ เราเลือกปุ๊บเราเล่นใบนี้แล้วเราก็เลือกใครก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องให้เขาเนี่ยพูดเป็นแบบเสียงเด็กครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พูดเสียงเด็กหรือว่าเขาลืมตัวเงี้ยจนกว่าจะจนกว่าจะยกเลิกนะ เราก็จะสามารถจะขโมยการ์ดสามใบของเขาได้ครับ การ์ดใบนี้ค่อนข้างจะโหดนะครับ ชื่อว่า The End นะครับ พยายามทำให้เกมมันจบให้ได้นะ เราบอกว่า คนที่ได้ การ์ดที่ น้อยที่สุดนะครับในมือเนี่ยในรอบต่อไปจะจบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่น้อยที่สุดเนี่ยดันมีสองใบแล้วในวงมีอีกคนหนึ่งที่มีสองใบเหมือนกันก็จะต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นการ์ดบังคับจบนะ คือถ้าเล่นการ์ดวันนี้ยังไม่จบอีกนี่ก็คือเกมมันจะโคตรนานเลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็ผมจะมา แนะนำการ์ด trap นะครับ อันนี้ก็เขาบอกว่าถ้าเราวางการ์ด trap ไปเนี้ยไว้ข้างหน้าเราใช่ไหม แล้วตอนเล่นๆไปปุ๊บมีคนถามว่าเฮ้ยกี่โมงแล้วอะนะครับ ใครที่เป็นคนถามเวลาคนแรกนะ ก็จะโดนขโมยสี่ใบนะครับ เราจะขโมยการ์ดเขาได้นะครับ ถ้าเราใช้การ์ดกับดักใบนี้ การ์ดใบนี้ก็โคตรกวนตีนนะครับ <laughs> Face in the Face เขาบอกว่าเราการ์ดใบนี้แบบแปะตรงหน้าเราแต่แบบแปะแบบว่าไม่เอาด้านนี้ออกนะ แปะแบบว่าเอาเอาเอาด้านด้านหลังการ์ดออกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแปะปุ๊บเราไม่มีใครทักเราเลยเนี่ย จนรอบต่อไปเนี่ยเราก็แล้วทุกคนก็จะสามารถจั่วการ์ดได้สองใบนะครับ ซึ่งปกติถ้าเราแตะปุ๊บทุกคนมันก็ต้องมีคนทักก็แบบมึงแปะทำไมวะนะครับ ก็ต้องลองดูนะว่าในกลุ่มเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ การ์ดใบนี้ก็ comedy นะครับ เป็น trap เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราวางคว่ำไว้นะครับ เราเล่นๆไปแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ถ้าเกิดว่ามีใครขำเนี่ยครับ เราก็จะสามารถขโมยการ์ดเขาได้นะครับสามใบ การ์ดใบนี้ก็เอาไว้เป็นแบบว่า <laughs> โจมตีคนที่ชอบแบบว่าขี้ลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเราวางคว่ำไว้ใช่ไหม แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ แล้วมีคนหนึงบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตามเมื่อกี้ฉันเล่นการ์ดไปนั้น ฉันต้องได้สองใบใช่ไหมเมื่อกี้ฉันได้แค่ใบเดียวอะไรเงี้ย เราก็จะเปิดการ์ดนี้มาครับว่า เอ้ย แกน backstory นะ คือถ้าเกิดว่าใครคนไหนที่แบบว่า เรียก action จากมันผ่านมานานแล้วเนี่ย ก็เขาจะต้องทิ้งการ์ดไปสามใบนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีสามใบพอดีก็ให้มันหมดมือไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเล่นงานนะ การ์ดใบนี้นะครับก็เป็นพวก counter card นะ counter card ใบนี้เราเอาจะถือไว้บนมือใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราโดน action หรือโดน trap เนี่ย เราจะใช้เคาน์เตอร์ได้นะ เขาบอกว่า should another player นะครับ to also be affected by an action นะครับ ก็คือ เขาจะโดน action โดน trap เนี่ยเหมือนกับที่เราโดนเลยครับ แบบว่ามึงมาขำกูดีนักเมื่อกี้ที่กูโดนก็เลือกมันเลยนะครับ เป็นการ์ดเคาน์เตอร์นะ การ์ดนี้ก็เป็นการแบบว่าไฟฟ้าดูดนะครับ <laughs> static นะ คือถ้าเราโดน action หรือโดน trap อะไรเนี่ย เราก็ใช้เคาน์เตอร์เพื่อให้คนที่เป็น turn ต่อไปจากเราโดนแทนครับผม การ์ดใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ Stegosaurus นะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราโดนการ์ด action หรือโดน trap ก็ให้คนที่อยู่ตรงข้ามเราอะครับโดนแทนนะครับ ส่วนการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ โอ พี มากๆนะครับ ถ้าเกิดเราใช้การ์ด Muffin Time เนี่ยถือเป็นการ์ด action นะ เราสามารถจั่วการ์ดได้ ห้า ใบนะครับ เป็นการ์ด promo นะ อันนี้คือแบบว่าวิบวับมากนะ สุดท้ายนะครับ ความเท่ของเกมนี้คือเขาให้แผ่นเปล่ามาด้วยนะครับ คือเราอาจจะสามารถเขียนกฎลงไปเองได้นะ เราจะอยากจะสร้างสรรค์ยังไงนะครับ ก็ถือเป็น เกมที่ค่อนข้างจะปลุกจินตนาการในตัวคุณนะครับ ให้คุณได้แสดงความ creativity นะครับ เต็มที่เลย
ก็นี่ก็เป็นวิธีการเล่นทั้งหมดนะครับของ Muffin Time นะ ใครชอบเกมแนวปาร์ตี้หรือว่าเล่นกับเด็กก็ได้นะ มันตรงนี้มันเขียนว่าอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ เล่นได้ตั้งแต่ สองถึงหก คนนะ ถ้ามีเพื่อนแบบ ห้าหก คนอย่างเงี้ย อยากเล่นเกมแบบไม่ต้องใช้สมองมาก หรือว่าได้ออก activity หน่อยเนี่ยก็ลองเล่นเกมนี้ได้นะครับ